สวัสดีค่ะ บริษัท ไทยซิลิเกตเคมีคอล และบริษัท อีสเทิร์นซิลิเกต จำกัด ต้องการติดต่อแผนกบุคคล กด หนึ่งสามสาม
ฮัลโหลค่ะ
ครับผมแอดมินเพจหางานนะครับพอดีผมเห็นโพสต์รับสมัครพนักงานไว้
จ้ะ
เอ่อมีลงพนักงานฝ่ายผลิตพนักงานควบคุมเครื่องจักรพนักงานควบคุมคุณภาพในห้องแลบตอนนี้รับอะไรบ้างครับที่ยังรับอยู่วันนี้
วันนี้ก็คือรับไอ้พนักงาน ควบคุมคุณภาพค่ะ
พนักงานควบคุมคุณภาพทำงานในห้องแลบเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มี maintenance นะคะมี
คุณ
maintenance ไม่มีเหรอคะ
เอ่อพนัก
เอาไซต์นี้
พนักงานซ่อมบำรุง
ใช่ค่ะ
อ๋อยังรับอยู่
ตอนนี้เรา ใช่ค่ะรับปรับปวสค่ะ
อ่า จากคุณสมบัติล่ะจ๊ะเพศ
เพศชายค่ะ
เพศชายทั้งสอง
เพราะว่าเรา
ทั้งสองตำแหน่ง
ใช่ค่ะค่ะ
อ่าพนักงาน maintenance ก็คือซ่อมบำรุงวุฒิปวสทุกสาขา
เครื่องเครื่องกลกับ ไฟฟ้าค่ะ
เครื่องกลกับไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วพนักงานควบคุมคุณภาพในห้องแลบปวส
ทุกสาขาค่ะ
ทุกสาขาเนาะ
ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวแอดมินประกาศนะแล้วก็ถ้ามีคนสนใจให้เขาติดต่อไปที่บริษัทนะครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สรุปรายละเอียดของงานก็ประมาณนี้นะครับโรงงานตั้งอยู่ซอยหลังไลออนนะครับซอยซอยไลออนเลยนะฮะอยู่ซอยไลออนเครือสหพัฒน์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับถ้าคุณสนใจสมัครหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรหาฝ่ายบุคคลได้เลยนะครับ ศูนย์ สาม แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง สาม สาม ครับ ศูนย์ สาม แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง สาม สาม ขอให้ทุกคนได้งานแล้วก็ฝากกดติดตามเพจหางานด้วยนะครับสวัสดีครับ